1คำเพิ่ม1คำที่เด็กไม่เคยรู้มาก่อนนะคะโอ้โห1คำที่เด็กไม่เคยรู้มาก่อน เอ๊ะคำไหนดีนะนะคะเราอาจจะคุยกันนะคะหรือสบโอกาสนะคะสบโอกาสนั้นเจอโอกาสนั้นๆนะคะโดยที่ลูกไม่เช่นแบบอุ๊ยข้อมือแม่เคล็ดนะคะเด็กเขาไม่เคย เอ๊ะคำว่าเคล็ดคืออะไรอุ๊ยเจ็บเจ็บตรงนี้เนี่ยมันดังก๊อกงูข้อมือเคล็ดเลยนะคะแต่คำที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนน่ะควรจะเป็นคำที่ได้ใช้ง่ายๆเนาะได้ใช้ง่ายๆได้ใช้แบบ ต่อเนื่องได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้ที่โรงเรียนมากกว่านะคะยังไม่ใช้คำยากหรอกจริงๆคำว่าเคล็ดเนี่ยยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเจ็บร้อนเย็นหิวเอาไม่ไป มานะคะ no no เด็กบางคน no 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 เนี่ยมีน้องบางคนครูแหม่มพูดภาษาไทยด้วยก็ไม่พูดนะคะน้องก็จะพูดแต่ภาษาอังกฤษนะคะพูดภาษาอังกฤษก็ได้นะคะขอให้โต้ตอบได้นะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ